มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคนหลานชายวัยหนึ่งขวบ หยิบให้คุณตาอบตถูกรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า หลังจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลประกาศผลรางวัลงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยรางวัลที่หนึ่งได้แก่หมายเลข หกหกเก้า หกแปดเจ็ด โดยได้มีผู้โชคดีหลายคนรับทรัพย์เงินล้านไปครอบครองนะคะ ซึ่งหนึ่งในผู้โชคดีถูกสลากรางวัลที่หนึ่งจำนวนหนึ่งใบ เงินรางวัลจำนวนหกล้านบาทก็คือนายกันทรสิริสำราญ อายุ ห้าสิบหก ปี สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล สอบต.สูงเนิน อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ หลังจากทราบข่าวชาวบ้านและก็ญาติพี่น้องต่างพากัน มาแสดงความยินดีพร้อมทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือตามประเพณีค่ะ นายกันทรเล่าว่าเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมา ตนได้อุ้มหลานชายวัยหนึ่งขวบสามเดือนไปที่งานบวชอุปสมบทภาคฤดูร้อนที่วัดบ้านสูงเนิน ระหว่างนั้นพบแม่ค้าขายลอตเตอรี่มาขายภายในวัดจึงลองเสี่ยงดวง โดยให้หลานหยิบสลากมาหนึ่งใบ ส่วนตนเองก็เลือกอีกหนึ่งใบ ปรากฏว่าหลานเป็นฝ่ายโชคดีหยิบได้รางวัลที่หนึ่ง เงินที่ได้จะนำไปทำบุญก่อน จากนั้นจะใช้หนี้ที่มีอยู่ และที่เหลือจะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกหลานต่อไป ขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่ด้วยค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ